HyperOS ตีบวกกับ Hyper AI มาพร้อมกับกล้อง Next Gen Leica Summilux ขนาดเซนเซอร์ 1 นิ้ว และกล้องซูม 200 ล้านพิกเซล และนี่คือ Xiaomi 15 Ultra อ้าว สีดำ แอบอยากเห็นตัวเครื่องที่เป็นสี two-tone กันนะเนี่ย สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนครับ และนี่ก็เสี่ยวมีนะครับ มาตามนัดกับทุกครั้งที่มีการอัปเกรดนะครับ ทั้งเรื่องของชุดกล้องแล้วก็สเปค ไม่ทำให้แฟนของเสี่ยวมีและก็ไลกาผิดหวัง ซึ่งในครั้งนี้นะครับ Xiaomi 15 Ultra ก็มีการอัปเกรดครับ ทั้งเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องงานออกแบบ แล้วก็ชิปเซตเป็นตัวท็อปไหนจะเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กล้องนะครับ ที่ยังคงใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่สุดบนสมาร์ทโฟนณเวลานี้นะครับ นั่นก็คือ LYTIA 900 ขนาด 1 นิ้ว จะบอกว่าตอนนี้เหลือแค่ค่ายเดียวแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ยังเลือกใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้วบนสมาร์ทโฟนตัวท็อปนะครับส่วนใครที่อยากได้จอเล็กกล้องเทพนะครับ ยังมี Xiaomi 15 เป็นหนึ่งตัวเลือกครับผมที่ความแรงไม่แพ้ตัวท็อป แต่ก็ต้องบอกว่าแฟนๆชาวไทยนะครับ หลายๆคนก็เลือกที่จะจัดตัวท็อปอย่าง Xiaomi 15 Ultra กันอยู่แล้วใช่ไหมครับผม รอบนี้นะครับก็ยังคงเลือกใช้ชุดกล้องทั้งหมด 4 ตัว เรียกว่าเป็น Quad Lens Mastery นะครับ ระยะการถ่ายภาพครอบคลุมระยะเลนส์ตั้งแต่ 14 มิลถึง 200 มิลนะครับ เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งการซูม และการถ่ายภาพ portrait ที่หลากหลาย อย่างตัวเซ็นเซอร์หลักนะครับ Sony LYTIA 900 นะครับ ขนาด 1 นิ้ว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ระยะเลนส์ประมาณ 23 มิลนะครับผม เป็นกระจก 8 ชิ้น รูรับแสง f 1.63 นะครับสำหรับมิติและก็รายละเอียดของภาพที่เกิดขึ้นจากเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะครับ ไม่มีอะไรสามารถทดแทนได้ ตัวเลนส์ออกแบบมาสามารถถ่ายภาพ close up ได้แบบคมๆนะครับ โดยที่บริเวณขอบภาพเนี่ยก็จะมีระยะชัดลึกชัดตื้นเป็น bokeh สวยงาม เรียกว่าการถ่ายภาพพวกอาหารหรือว่า close up แบบนี้ก็จะมีมิติที่สวยงามนะครับ หรือจะเป็นการถ่ายภาพวิว landscape ถ่ายภาพบุคคลนะครับ ก็สามารถเก็บรายละเอียดและความคมชัดได้ทั้งภาพ ถัดมาคือเลนส์ซูมระยะแรกก่อนนะครับ กับ Leica Floating Telephoto Lens นะครับ Sony IMX 858 50 ล้านพิกเซล ระยะซูมอยู่ที่ประมาณ 70 มิลลิเมตรหรือประมาณ Optical Zoom 3 เท่า เรียกว่าเป็นระยะที่เหมาะกับการถ่าย portrait เลยนะครับ การดึงฉากหลังดึง background เข้ามาเนี่ยก็กำลังพอดี แถมมีการออกแบบให้เป็นเลนส์ telemacro ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายพวกภาพแบบ close up ระยะโฟกัสประมาณ 10 เซนติเมตรเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีเลย เหมาะสำหรับการถ่ายภาพแมลง ถ่ายภาพพวกของเล็กๆ ของจิ๋วๆ เดี๋ยวเห็นเป็นช่องใหญ่ตรงด้านล่างนะครับ อันนี้คือ Leica Periscope นะครับ HP9 ความละเอียดสูงสุด 200 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ซูมระยะประมาณ 100 มิลนะครับ กับระยะ optical ประมาณ 5 เท่า ต้องบอกว่านี่เป็นกล้องซูม optical ที่ไกลที่สุดกับความละเอียดเซ็นเซอร์สูงสุดในตลาดสมาร์ทโฟนตอนนี้เลยก็ว่าได้ ครอบคลุมการถ่ายภาพนะครับทั้งซูม 5 เท่า หรือว่าซูม 10 เท่า โดยที่มีความคมชัดอยู่ เพราะสามารถใช้ In Sensor Zoom มาช่วยได้ ที่ผมและทีมงานเซอร์ไพรส์ด้วยกันครับก็คือตอนที่ไปถ่ายภาพกลางคืนกับพวกหลอดไฟเนี่ยเฮ้ยตัว bokeh ธรรมชาติที่เลนส์ทำได้นะครับเป็นลักษณะไฟแฉกครับสวยงามเลยทีเดียว และหากมีการซูมไกลเกินระยะ 20 เท่าขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการใช้ AI มาช่วยประมวลผลภาพเพิ่มเติมให้ ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ ภาพมุมกว้างจัดๆเนี่ย อันนี้เลือกใช้เป็นเซนเซอร์ JN5 นะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ระยะเลนส์ประมาณ 14 มิลนะครับ มุมมองภาพกว้างถึง 115 องศา อย่างที่เห็นนะครับว่าภาพจากกล้อง Leica Quad Camera System ของทาง Xiaomi นี่คือจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถเลือกปรับโทนอย่างที่เราชอบได้ครับ ไม่ว่าเป็นสไตล์ของ Leica Vibrant เน้นความจัดจ้านของสีสันขึ้นมาอีกหน่อยนึง หรือจะเลือกเป็น Leica Authentic นะครับ ที่เป็นลักษณะที่เน้นเรื่องของ Dynamic แล้วก็ Contrast นะครับ ในสไตล์เดียวกับกล้องใหญ่ของ Leica ส่วนในโหมด Portrait นะครับสามารถเลือกใช้งานครับทั้งตัวของ Leica Portrait หรือว่า Master Portrait ได้ ส่วนตัว bokeh ฉากหลังครับก็สามารถเลือกได้ทั้งที่เป็นแบบ Standard ครับเป็น Swirly หรือจะเลือกเป็น Soft Focus Wide แล้วก็ Bubble นะครับเรียกว่าสามารถเลือกปรับเปลี่ยนตัว bokeh ได้ 5 รูปแบบ แล้วก็ยังมีโทนสีทางฝั่ง Leica มาให้เลือกเพิ่มได้นะครับ ทั้งตัวของ Leica Vivid Natural Black and White Black and White High Contrast นะครับ Sepia แล้วก็ Blue หรือว่าโทนฟ้าๆหน่อย เรียกว่าแต่ละเซตสีนี่จะออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับ Retro Retro ครับย้อนยุคนิดนึง ซึ่งในการถ่าย Portrait นะครับผมอันนี้ถ้าเป็นภาพบุคคลคือถ่ายง่ายแยกซีนสบายๆเลยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็พอถ่ายได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะถ่ายพวกวัตถุสิ่งของเหมือนกับจะเจอปัญหาในการโฟกัสหรือว่าการเข้า Portrait Mode เล็กน้อย คือสามารถถ่ายได้ แต่อาจจะต้องมาแตะจุดเพื่อเปลี่ยนโฟกัสในแกลเลอรี่ทีหลัง เรื่องของงานภาพรอบนี้ต้องบอกว่าทางเสี่ยวมี่ทำการบ้านมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนนี้เราเจอปัญหาถ้าเกิดว่าเป็นตัวโหมด Leica Vivid บางครั้งถ่ายภาพบุคคลถ่าย Portrait มา มันจะยังมี Dynamic Contrast ค่อนข้างจัดอยู่ แต่ครั้งนี้กับตัว Xiaomi 15 Ultra นะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยถ่ายมาแล้วมันหนูมีความเป็นกล้องมือถือมากขึ้น มีความแบบสามารถจะถ่ายแล้วจบแล้วแชร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Authentic ก็ยังคงความเป็นกล้องใหญ่ในสไตล์ Leica อยู่ครับ Dynamic จะจัดหน่อย แต่ครั้งนี้สำหรับการใช้งานตัวของ Leica Vivid นะครับผมว่าสามารถถ่ายแชร์ได้ง่ายมากขึ้นแล้ว และไม่ได้มีแค่เรื่องของภาพถ่ายการระบบ Master Lens นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตัว Master Video ครับต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยงานวิดีโอของ Xiaomi 15 Ultra ก็จัดเต็มด้วยนะครับ ทั้งที่สามารถใช้งานได้ครบทั้ง 4 กล้องในการถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรม HDR Dolby Vision หรือจะเป็นสาย production ครับก็สามารถเลือกใช้โหมด Pro แล้วก็ปรับไปที่งานวิดีโอ เลือกบันทึกเป็น log file แบบ 10 บิตได้ สามารถจะเลือกใช้ตัว Rec 709 หรือถ้าเกิดว่ามีLUT ไฟล์ที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดและ Import มาใช้งานบน Xiaomi 15 Ultra เครื่องนี้ได้เลย รวมถึงการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion นะครับ ตัวนี้ก็รองรับสูงถึงความละเอียด 4K 120 เฟรมนะครับ สามารถเอาไปทำ slow mo ยืดต่อได้ช้าประมาณ 4 เท่า แต่ถ้าเกิดอยากถ่ายช็อตที่ slow มากกว่านี้นะครับ มันจะมีโหมด slow motion ซึ่งจะสามารถถ่าย Full HD ได้สูงสุดที่ 1920 เฟรมนะครับ เรียกว่า slow มากถึง 64 เท่า แต่นี้ในการกดแต่ละครั้งนะครับถ่ายได้ประมาณ 5 วินาทีต่อ 1 ช็อต และที่สำคัญก็คือมีระบบตัวของ Ultra Image Stabilization นะครับ ช่วยให้เวลาเราถือถ่ายวิดีโอเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็น handheld ถูกไหมครับ เป็นแค่มือถือเครื่องนึง การมีระบบนี้เข้ามาเสริมเนี่ยก็ทำให้เวลาไปเดินถ่ายคลิปถ่าย vlog นะครับ มันก็จะมีความนิ่งเหมือนกับเราใช้gimbal ร่วมด้วย โดยรวมถือว่างานวิดีโอของเจ้า Xiaomi 15 Ultra นี่ดีงามเลยครับ ทั้งเรื่องของภาพเนื้อไฟล์นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นสาย production มีการใช้พวก log file ร่วมด้วยนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องนี้นี่แหละจบได้ เพียงแต่ว่ายังเจอปัญหาในเรื่องของการซูมนะครับ ในบางครั้งบางจังหวะ รู้สึกว่ามันยังมีอาการสะดุดระหว่างการซูมภาพแบบช้าๆอยู่ หรือว่าช่วยมีการสลับเลนส์ให้เห็นเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แก้ไขให้เรื่องของการซูมมัน smooth ขึ้นได้หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดทำได้ก็จะดีมากและครบเครื่องเลยทีเดียวไหนๆพูดถึงโหมด Pro วิดีโอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอแถมเพิ่ม ถ้าเกิดเป็นโหมด Pro ในเรื่องของ photo หรือการถ่ายภาพนะครับ เขาจะมี preset ให้ด้วยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอยากใช้งานแบบเร็วๆง่ายๆนะครับ มันจะมีทั้งตัวของ slow shutter กดปุ๊บเนี่ย ก็เหมือนกับตั้งค่าทั้งรับแสง แล้วก็ exposure อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีทั้งตัวของ quick snap documentary นะครับ คือมีเลือก setup ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้การตั้งค่าแบบไหนบ่อยๆ ก็สามารถจะตั้งเป็นโปรไฟล์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เซฟเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยสามารถเลือกปรับได้หลายแบบเลย แล้วก็จะมีในตัวของตัว Physical Aperture ครับที่สามารถปรับรูรับแสงได้แบบที่มีแบบพัดลงมา ที่เราเคยใช้กันใน 14 Ultra ครับ รอบนี้ 15 Ultra ไม่มีนะครับ แต่ที่เป็นโหมดใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาใน 15 Ultra เลยนะครับ จะเป็นโหมด Fast Shot ครับ ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพแบบ Snap นะครับ เหมือนกับพวกกล้อง Street โดยที่หน้าจอ UI ก็ถูกปรับแบบมาให้สามารถใช้งานได้ง่ายครับ เก็บเอาไว้เฉพาะการตั้งค่าที่เหมาะสำหรับการถ่าย street นะครับทั้งเรื่องของระยะเลนส์แล้วการปรับโฟกัส มากไปกว่านั้นนะครับเหมือนกับทางฝั่งของเสี่ยวมี่เองก็พยายามจะเติมเต็มประสบการณ์ของคนใช้กล้องไลกาเข้าให้กับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับคือ Xiaomi 15 Ultra เนี่ยยังคงมาพร้อมกับตัวของ Photography Kit Edition นะครับที่ครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่ใส่แล้วเป็นชัตเตอร์กล้องกับแบตเตอรี่เสริมแล้ว จะเป็นการเปิดโหมด Viewfinder พิเศษนะครับให้เหมาะกับความเป็น Legend Edition แถมตัวเคสยังรองรับอะแดปเตอร์เพื่อใส่ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิลได้นะครับ แล้วก็ตัว grip กล้องมาพร้อมกับปุ่มชัตเตอร์แบบ 2 จังหวะ สามารถปรับแต่งได้แล้วก็มีปุ่ม Control Dial เพิ่มให้ด้วย แค่กล้องอย่างเดียวก็ฟาดไป โอ้โหว่าเกินครึ่งรีวิวแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับ ต้องบอกว่า Xiaomi 15 Ultra รอบนี้จากที่ลองสัมผัสตัวเครื่องเป็นครั้งแรกครับ หยิบขึ้นมาผมว่ามันมีความลงตัวมากขึ้นในการออกแบบนะครับ ทั้งความโค้งมนสวยงามนะครับของการดีไซน์นะครับ โดยส่วนตัวหน้าจอครับเป็น Micro Quad Curve คือมีความโค้งบริเวณขอบทั้ง 4 ด้าน แต่ว่าโค้งบางๆเท่านั้นนะครับ และก็น้ำหนักนะครับ รอบนี้ถือว่าจัดการเรื่องของ weight balancing หรือว่าการกระจายน้ำหนักได้ดีขึ้นครับ ไม่รู้สึกว่าหนักหัวเกินไปเหมือนตอน 14 Ultra รอบนั้นคือถือแล้วโอ้โหหนักมากๆ ด้านบนในส่วนตัวโมดูลกล้องเนี่ย รอบนี้ถือว่า balance ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ย นิ้วผมแทบอยู่กลางเครื่องเลย เห็นไหม ไม่ได้มีอาการว่าหนักหัวเกินไปเหมือนคราวที่แล้ว โดยตัว panel จอนะครับขนาด 6.73 นิ้ว WQHD Plus สว่างสูงสุด 3,200 nit นะครับ Adaptive Refresh Rate ตั้งแต่1ถึง120 Hz มาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนนิ้ว Ultrasonic ครับ ปลดล็อกไวสแกนง่าย นิ้วเปียกก็สแกนได้ รองรับ Touch Silent ครับ ใช้งานนานๆ ก็ไม่เมื่อยล้าดวงตา ส่วนการแสดงผลก็รองรับทั้ง HDR10 Plus แล้วก็ Dolby Vision ชิปเซ็ตก็จัดเต็มนะครับ Qualcomm Snapdragon 8 Elite นะครับผมในส่วนของการเล่นเกมประสิทธิภาพตรงนี้นะครับ ผล Benchmark ที่เรา test ออกมาบน Xiaomi 15 Ultra นะครับ อย่าง Antutu Benchmark ครับ สามารถทำคะแนนไปได้ 2,454,000 ส่วน Geekbench นะครับ Single Core 2,893 แล้วก็ Multi Core ที่ 8,868 สเปคตัวท็อปเรือธงแบบนี้นะครับ เรื่องการเล่นเกมไม่ใช่ปัญหาครับ เราคง test Genshin เป็นหลักแล้วกัน เพราะว่านี่คือตัวท็อปกับกราฟิกระดับสูงสุดแล้วนะครับ ส่วน ROV PUBG นี่มันคือมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ สามารถเล่นได้สบายๆ แล้วก็สามารถเลือกเปิดโหมด frame rate สูงได้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วกับตัวท็อปเบอร์นี้ ซึ่งเครื่องที่เรา test ครับก็จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับ RAM 16 GB แล้วก็หน่วยความจำ 512 GB ครับ ในส่วนของตัว Hyper OS นะครับ รอบนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ UI นะครับ Transition Animation มีความลื่นไหล แล้วก็ดูเนียนตาสวยงามขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าบอกถึงเรื่องของตอนนี้สมาร์ทโฟนต้องมี AI ครับ เรามาไล่ดูตัวของ Hyper AI บน Xiaomi กันดีกว่า ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ AI นะครับเขาจะมีการตั้งค่าให้ดูเลย ถ้าเรากดเข้ามาครับเห็นว่ามีการแยกเป็น 2 ส่วนคือทางฝั่ง Google Gemini นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยสามารถเรียก Gemini ได้จากการกดปุ่ม power นะครับขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ ทั้งตัวของ Gemini คุยกันใส่ prompt เข้าไป ก็เห็นว่าสามารถจะใช้งานภาษาไทยร่วมกับ Gemini ได้แล้วนะครับ และก็ Circle to Search ครับ อันนี้ก็รองรับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งของ Xiaomi นะครับ AI เนี่ยก็จะมีทั้งตัว App Boost ก็คือเพิ่มความสามารถในการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ อย่างตัว AI Writing ครับก็ไว้ช่วยปรับแต่งหรือว่าเขียนพวกข้อความ Status Caption ต่างๆ ได้ ส่วน AI Gallery Editor นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ในการปรับแต่งภาพเพิ่มสีสัน Enhance เข้าไป มีตัว Image Expansion นะครับ ขยายภาพให้กว้างขึ้นได้ เพื่อเราถ่ายมาแล้วโหมุมมองมันดูแคบเกินไป หรือบางทีเซลฟี่มาคนเดียว ภาพก็เลยดูแบบแน่น ๆ ไปหน่อยนะครับ ก็สามารถใช้ตัวของ Expansion เนี่ยขยายภาพให้กว้างได้ AI Erase Pro ครับก็เอาไว้ลบพวก photo bomb ลบส่วนเกินออกไปจากภาพนะครับ ส่วน AI Film นะครับ อันนี้คืออย่างเจ๋ง เราสามารถจะเลือกเอาวิดีโอภาพถ่ายนะครับมารวมกันเสร็จแล้วก็พิมพ์ prompt เข้าไปว่าอยากได้ภาพหรือวิดีโอในสไตล์ไหนนะครับ เสร็จแล้วครับเสี่ยวมี่ก็จะตัดต่อให้เราเรียบร้อยเลย ได้เป็นคลิปมาหนึ่งคลิป พอดีตะกี้ตอนเข้าไปนะครับในส่วนของตัววิดีโอเนี่ยมันมีโหมด Pro ด้านขวา พอกดเข้าไปแล้วครับมันจะแยกเป็น track เป็น layer ให้ด้วยนะครับเหมือนกับสามารถตัดต่อวิดีโอได้คล้ายกับพวก CapCut เลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ AI ด้านภาษาครับก็สามารถถอนพูดมาเป็นตัวอักษรได้นะครับมี AI Interpreter หรือว่าเป็นล่ามในการแปลภาษา ซึ่งสามารถใช้ทั้งแบบ Real Time นะครับพูดคุยกันได้เลยก็มี หรือจะเป็นตัว AI Subtitle ที่เอาไว้โชว์ข้อความบนหน้าจอเวลาเราเปิดคลิปวิดีโอฟัง คนอยากจะลองว่าตัว AI รองรับภาษาไทยหรือเปล่าครับเราก็เลยมาใช้ตัวของ Voice Recorder ดูนะครับพอกดบันทึกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น default ภาษาอังกฤษก่อน แต่สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้ครับ เลื่อนลงมาปุ๊บนี่ไทย สวัสดีครับพัดดรอยแซน เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ อ้าว ติดเลยทันที กระซิบก็เข้าด้วย ถอดได้ เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดผัดผัก อ้าวกูผิดเองด้วย ฟักผัดดิ ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำเฮ้ย ก็ผมว่าโอเคนะ ถอดคำค่อนข้างแม่นเลยนะครับ ใช้ได้เลยเนี่ย ส่วน Xiaomi Connectivity นะครับที่สามารถทำงาน cross platform ได้ในฝั่ง Windows ครับ อันนี้คือสบายมาก ใช้ Link to Windows เชื่อมต่อแชร์หน้าจอ โยนไฟล์ได้เลย ส่วนการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ในฝั่งของ Apple นะครับ อย่างเช่น MacBook หรือว่า iPhone นะครับ ที่ต้องใช้งานผ่านแอป Xiaomi Connectivity นะครับ อันนี้เราลอง test เบื้องต้นแล้ว เหมือนกับตัวซอฟต์แวร์มี bug อยู่บ้างครับ มันสามารถเชื่อมต่อดูไฟล์ได้ แต่ในส่วนของการแชร์หน้าจอยังเชื่อมต่อไม่ได้ยังไม่สมบูรณ์ครับอาจจะต้องรอให้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งครับเพื่อจะได้สามารถใช้งานได้สมบูรณ์มากขึ้น นี่ครับเรียกว่ารอบนี้ Xiaomi 15 Ultra คือจัดเต็มนะครับ งานภาพงานวิดีโอ สเปคตัวเครื่องแล้วก็ฟีเจอร์ในด้านของคนเล่นกล้องต้องบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วต้องอยากลองแน่นอนนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เครื่องเล็กๆ ไปพกง่ายๆ เบาๆ สบายๆ หน่อยแต่อยากได้กล้องเทพในสไตล์ของตัว Leica อยู่นะครับ นั่นก็คือ Xiaomi 15 ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์เล็กเลย ในขนาดแบบ compact กำลังพอดีมือครับ กับไซส์หน้าจอ 6.36 นิ้วนะครับ เป็น AMOLED Crystal Race นะครับโดยยังคงเป็น Adaptive Refresh Rate นะครับที่ 120 Hz เหมือนกัน แล้วก็ความสว่างสูงสุด 3,200 nit ด้วย รองรับ DC Dimming นะครับผม แล้วก็การแสดงผลแบบ HDR 10 Plus Dolby Vision นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานการถนอมสายตาของ TÜV Rheinland ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Elite เหมือนกันครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของความเร็วแรงครับ แถมฟีเจอร์ในฝั่ง AI นะครับ ก็ได้มาครบเหมือนกับรุ่นพี่นะครับ ส่วนแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของตัวชุดกล้องนะครับ เพราะว่าเลือกใช้เซ็นเซอร์ที่ขนาดเล็กลงมากับกล้อง Leica Summilux หลัง 3 ตัวด้วยกัน เซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Light Fusion 900 ระยะประมาณ 23 มิลนะครับ มาพร้อมกันสั่น OIS ส่วนเลนส์ซูม Leica Telephoto นะครับ 50 ล้านพิกเซล เลือกใช้เป็น JN5 นะครับ ระยะประมาณ 60 มิล หรือประมาณ Optical 3 เท่า รองรับเป็น telemacro นะครับ โฟกัสใกล้สุด 10 เซนติเมตร ส่วน Leica Ultra Wide Camera นะครับ ตัวนี้ 50 ล้านพิกเซล เป็น Samsung JN1 Sensor นะครับ มุมมองภาพกว้าง 115 องศา ระยะของเลนส์ประมาณ 14 มิล เรื่องภาพถ่ายนะครับ ปรับแต่งโหมดได้เหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับผม แถมงานวิดีโอยังสามารถถ่าย 8K 30 เฟรมได้เหมือนกับตัว Ultra ด้วยนะครับ ส่วนในโหมดวิดีโอ 4K รองรับที่ 60 เฟรม Dolby Vision มี 4K Log ให้ใช้งานนะครับ แต่จะขาดไปก็แค่เรื่องของการถ่ายที่ 120 เฟรมแบบ Slow Motion แหละที่จะไม่มี สรุปทั้ง 2 รุ่นนะครับ ตัวท็อปอย่าง Ultra ก็จะจัดเต็มทั้งเรื่องของตัวเซ็นเซอร์หลัก 1 นิ้ว ตัวกล้องซูมไกล 200 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับ Snapdragon 8 Elite โดยสเปคที่วางขายตัว global นะครับ น่าจะเป็น RAM 16 แล้วก็มีหน่วยความจำที่ 512 กับ1 TB นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ความจุ 5,410 มิลลิแอมป์ครับ รองรับ Hyper Charge 90 วัตต์ หรือถ้าเป็นการชาร์จไร้สายก็รองรับตัวของ Wireless Hyper Charge ที่ 80 วัตต์เลย ส่วน Xiaomi 15 ครับก็จะเป็นรุ่นที่เน้นความ compact ของตัวขนาดครับ เล็กพกพาสะดวก หน้าจอ 6.36 นิ้ว 3 กล้องหลังได้เป็น Leica System เหมือนกัน ชิป Snapdragon 8 Elite มาพร้อมกับ RAM 12 GB หน่วยความจำจะเป็น 26 กับ 512 นะครับ ตัวแบตเตอรี่ความจุ 5,240 มิลลิแอมป์รองรับ Hyper Charge 90 วัตต์ แล้วก็ชาร์จไร้สายนะครับ Wireless Hyper Charge ที่ 50 วัตต์ ส่วนเรื่องของระบบเสียงนะครับ เป็นไมค์4ตัวนะครับ Array ทำงานร่วมกันทำให้เรื่องของการพูดคุยและบันทึกเสียงเนี่ยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีเลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบเสียงลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos ด้วย โดยของ Xiaomi 15 Ultra นะครับมีสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็สีขาวอีกตัวหนึ่งที่เป็นโทนสีของกล้อง Leica เรียกว่าเป็นว่าสี silver chrome ครับที่เป็นแบบ two-tone ใครเล็งตัวท็อปนะครับ Xiaomi 15 Ultra รุ่น RAM 16 หน่วยความจำ1 TB นะครับและก็สี Silver Chrome เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 46,990 บาท ส่วน Xiaomi 15 Ultra นะครับในรุ่นความจุ 512 GB ก็จะมีวางขาย 3 สีครับคือ Silver Chrome Black แล้วก็ White นะครับที่ราคา 42,990 บาท ทั้ง 2 ความจุนะครับถ้าเกิดใครสั่งจองก่อนวันที่ 14 มีนาคมเนี่ยได้รับตัวของ Xiaomi 15 Ultra Photography Kit นะครับไปใช้งานคู่กันเลย ส่วน Xiaomi 15 นะครับเริ่มต้นที่ราคา 26,990 คือสีเขียว สีดำ และก็สีขาว ราคานี้จะเป็นความจุ 256 GB นะครับ ส่วนในรุ่นความจุ 512 GB นะครับจะมีให้เลือกเพิ่มอีก 1 สี ก็คือนอกจากเขียวดำขาวแล้วจะมี Liquid Silver เพิ่มมาด้วย โดยมีราคาอยู่ที่ 29,990 บาท และใครที่สั่งจองก่อน 14 มีนาคมนะครับ จะได้รับ Xiaomi Watch S3 ไปใช้งานร่วมกัน งานนี้บอกเลยนะครับ แฟนๆของ Xiaomi ถ้าคุณจัดตัว Ultra ไปแล้วนะครับ คงต้องเลือกจัดตัวของ Photography Kit นะครับ Legend Edition ไปด้วยนะครับ จะได้ครบๆกัน ผมเองก็เล็งอยู่เหมือนกันนะครับ งานนี้คือถ้าเกิดจัดเต็มเนี่ยคุณจะได้ 2 อารมณ์เลยทั้งตัวเครื่องแบบสีโครมนะ two-tone แล้วก็ใส่ตัว kit เข้าไปก็จะออกมาเป็นแบบ Leica M ดำแดงเลยทีเดียวครับ ใครตัดสินใจเลือกรุ่นไหนนะครับ มาเม้นบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ผมพัดกับทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ อยากเห็นสีโครมอ่ะอยากลองตัว Photography Kit ด้วย